อ่า นะครับตอนนี้เราจะมาพูดนะในส่วนที่มีความสัมสัมพันธ์กับความเค้นอย่างเหนียวแน่นเลยนะครับ ก็คือความเครียดนะครับ นะครับตอนนี้ก็คล้ายๆกับเราแล้วนะครับนะก็น่าจะเกิด strain แล้วนะเวลานี้เพราะเริ่มไม่รู้เรื่องเยอะแล้วครับ อ่า อ่าเรียกว่า strain นะครับ มันจะสัมพันธ์กัน ความสัมพันธ์ที่ว่าที่เคยเกริ่นให้ฟังก็คือนะครับโดยเฉพาะ ถ้าเราทดสอบวัสดุ อ่าเพราะเราดึงเหล็กเส้นจะเป็นแบบนี้นะพูดซ้ำพูดซ้ำมาตลอดชีวิตเลย นะเขาจะเขียนความสัมพันธ์ระหว่างความเครียดกับความเค้น นะความเค้นจะเป็นแกน y ความเครียดจะเป็นแกน x นะครับความเครียดถ้าเรียนให้ลึกซึ้งเนี่ยมันยากเหมือนกันนะครับ นะครับแต่เราจะไปมุ่งเน้นที่ความเค้นซะมากกว่านะครับบางทีตัวเราลืมเรื่องความเครียดเลยนะครับอ่าไอตัวความเครียดเนี่ยมันจะสอดคล้องกับความเค้นทุกประการนะครับอย่างเช่นถ้าเรามีความเค้นฉากก็จะมีเครียดฉาก ในเค้นฉากมีอะไรครับมี มีเค้นดึงกับเค้นอัดเครียดก็มีเครียดดึงกับเครียดอัดนะครับอย่างเรากดคอนกรีตเราจะหาความเค้นอัดในก้อนคอนกรีตได้แล้วเราก็หาความเครียดอัดในก้อนคอนกรีตได้เช่นเดียวกัน เราดึงเหล็กเราหาความเค้นดึงได้นะครับในเหล็กเส้นที่เราดึงแล้วเราก็หาความเครียดที่เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าถามว่าความเครียดคืออะไรแบบสรุปในเบื้องต้นนะครับ อ่ะก็คือส่วนที่เปลี่ยนแปลง นะครับ หารด้วยส่วนเดิม อ่าส่วนเดิม ส่วนเดิมก็คือส่วนที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงนั่นเอง อย่างเช่นถ้าเราดึงเหล็กเส้น นะครับเราต้องมีความยาวตั้งต้นก่อนอย่างเช่นมันยาวเท่าละหนึ่งเมตร พอออกแรงดึงแล้วมันเกิดการยืดตัวเป็นเมตรสิบเซน เพราะนั้นส่วนเปลี่ยนแปลงก็คือส่วนที่เป็นสิบเซนเนี่ยแหละครับแล้วก็หารด้วยความยาวเดิม นะครับพื้นที่หน้าตัดก็เช่นเดียวกันก่อนดึงหน้าตัดมันใหญ่พอดึงแล้วหน้าตัดมันเล็กลงก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกัน ลักษณะการเปลี่ยนแปลงความยาวหรือพื้นที่หน้าตัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็คือความเครียดที่เกิดขึ้นในวัสดุแต่ละชนิดนั่นเองนะครับส่วนถ้าจะเอาความสลับซับซ้อนของเนื้อหาท่านต้องไปอ่านเพิ่มเติมในตำราหลักเอาเองนะครับแล้วก็ไปดูเพิ่มเติมในในจากที่ผู้รู้ต่างๆเขากล่าวไว้ก็แล้วกันนะครับในตัวอย่างนี้ผมจะแค่แสดงพื้นฐานของความเครียดให้ท่านเข้าใจเป็นพื้นฐานเท่านั้นเอง นะครับความเค้นเฉือนก็เช่นเดียวกัน ความเค้นเฉือนก็มีความเครียดเฉือนคู่กันด้วยนะครับอ่าตอนนี้ตัวอย่างที่แสดงนี่จะเป็นความเครียดฉากนะครับตัวแปรที่ใช้เนี่ย จะเป็นตัวลักษณะคล้ายๆตัว e เป็นอักษรกรีกเช่นเดียวกันตัวนี้ครับ เขาเรียกเอปซิลอนนะเป็นชื่อเฉพาะของมันนะครับ ไอตัว stress เนี่ยนะเขาเรียกว่าตัวซิกมา นะครับแต่เราเรียกเรียกเราว่า stress ก็คือความเค้นนะความเครียดก็คือเอปซิลอนนะหรือ strain ที่เราเอาเอาตัวแปรอักษรกรีกมาใช้เป็นสัญลักษณ์เท่านั้นเอง ดูโจทย์ดีๆ ผมมีแท่งโลหะอยู่หนึ่งแท่ง แท่งโลหะอันนี้เนี่ยมีเส้นผ่าศูนย์กลางห้าสิบมิลลิเมตร ดูที่รูปก็ได้ห้าสิบมิล มีความยาว หนึ่งจุดห้า เมตรอ่าเรา L ก่อนเลย เอารูปด้วย หนึ่งจุดห้า เมตร นำไปทดสอบคุณสมบัติทางกล อ่าคุณสมบัติทางกลคือยังไง ไปดึงไปอัดไปดัดไปเฉือนไปบิดอย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าทางกล คือเมื่อทดสอบแล้วจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการเสียรูปทรง เรียกว่าการทดสอบคุณสมบัติทางกล อย่างเช่นเอาเหล็กไปดึง เอาไม้ไปดัดเอาคอนกรีตนะไปกดอย่างนี้เป็นต้น เรียกว่าการทดสอบสมบัติทางกล ถ้าเป็นทางกายภาพก็คือเป็นรูปร่างทั่วๆไป นะครับทดสอบโดยส่วนใหญ่จะไม่เกิดการเสียรูปไม่เกิดการวิบัติเสียหาย ทางกายภาพอย่างเช่น เอาเอาอิฐมอญไปแช่น้ำหาค่าการดูดซึมน้ำอย่างเงี้ยเรียกว่าทางกายภาพ เอาเวอร์เนียมาวัดขนาดของก้อนอิฐของก้อนคอนกรีตว่ามันมีขนาดกว้างคูณยาวอะไรต่างๆเท่าไหร่อย่างนี้เป็นการทดสอบสมบัติทางกายภาพ ส่วนทางกลก็ ไปดึงไปอัดไปดัดไปเฉือนไปบิดแบบนี้นะครับเกิดการเสียรูปเรียกว่าทางกล ในที่นี้ทางกลที่เอามาใช้กับแท่งเหล็กตัวนี้ ที่เส้นผ่าศูนย์กลางห้าสิบมิลยาว หนึ่งจุดห้า เมตรคือเอาไปอัดก่อนครับ เอาเหล็กไปอัด ด้วยแรงหนึ่งร้อยกิโลนิวตัน นะครับเพราะนั้นเอารูปนี้วาดเติมเลยครับใส่แรงไปหัวท้ายไปแรงอัด ใส่ไปหัวท้ายไปแรงอัด อัดด้วยแรงร้อยกิโลนิวตันครับ จากการบรรยายของโจทย์ทำให้ฉันเกิดเป็นรูปแบบนี้ ปรากฏว่าเมื่อมันอัดแล้ว มันต้องยุบ หรือมันสั้นลง ยุบ นะครับอ่า แท่งโลหะของเราเคยยาวเมตรห้า ปรากฏว่า ลดลงเหลือร้อยเท่าไหร่ครับ สี่สิบแปดเซนติเมตรโจทย์มันง่ายครับเพราะนั้นต้องแกล้งหน่วยเป็นธรรมดาให้พวกเราหลอนๆนิดนึงเรื่องหน่วยนะครับ ยาวเมตร แต่บอกว่าลดลงเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเซน นะครับ ถ้าเราจะคำนวณในหน่วยเมตร อ่านี้อาจารย์จะเอาหน่วยเมตรแล้วกันอ่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องคล้อยเป็นเมตรไปเลย ถ้าคล้อยเป็นเมตรเลยก็คือกี่เมตรครับหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเซนเนี่ย เออต้องตอบสวนเลย นะครับอ่า หนึ่งจุดสี่แปด อ่าเพราะนั้นถ้าเราวาด เอาแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวหลังจากนั้นค่อยค่อยไปต่อ พอตรงนี้เสร็จ อาวาดด้านใดด้านหนึ่งนะ อ่าตรงเนี้ย มันเหลือแค่ร้อยเท่าไหร่ครับหนึ่งจุดเท่าไหร่ครับ สี่แปดศูนย์เมตร อ่า แสดงว่าตรงนี้เนี่ย อ่า ตรงนี้แหละครับคือคำว่าเดลต้า เดลต้าคือส่วนที่เปลี่ยนแปลง อ่า เอาหน่วยเซนก่อนถ้าเมื่อก่อนเคยยาวเนี่ยมันหายไปกี่เซนครับตรงเนี้ย สองเซนถ้าเป็นหน่วยเมตรก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง เมตร อ่า คงพอไหวนะ ก็เหมือนเอา เอา หนึ่งจุดห้า ลบกับ หนึ่งจุดสี่แปด ก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์สอง นี่แหละครับคือตัวนี้ เข้าใจไหมครับส่วนเปลี่ยนแปลงส่วนเปลี่ยนแปลง อ่าเพราะนั้นเอามาที่คำตอบแรกเลยบรรยายรูปไปเรียบร้อยแล้ว ความเครียดตั้งฉากที่เกิดขึ้นในแท่งโลหะ จากผลการทดสอบกำลังต้านทานแรงอัด อ่านี่คือที่คำสั่งแรกเอาเหล็กไปอัด อ่าเพราะนั้นถ้าไปอัด ก็ต้องเป็นความเครียด ความเครียด question mark ถ้าเป็นอัดก็ต้องห้อยเป็นตัว C เข้าใจนะ question mark คือให้บอกว่าจะห้อยอะไรห้อยถูก ถ้าไปเอาไปไปทดสอบแรงดึงก็ห้อยเป็นตัว tension ตัว T ส่วนเปลี่ยนแปลง หารด้วย ส่วนเดิม นะครับถ้าคิดตรงนี้ ก็เอา หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร ลบกับ หนึ่งจุดสี่แปด เมตรที่ที่ทำมาแล้วล่ะ ส่วนความยาวเดิมก่อนอัดคือกี่เมตรครับ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร แค่นี้เองพื้นฐานไม่ยาก นะครับถ้าเราเขียนเป็นหลักการให้มันวุ่นวายให้มัน นะให้มันดูงงกว่าเก่าเนี่ยนะ ก็คือเอาความยาวเดิม เดิมนะความยาวเดิมนะ ลบด้วยความยาว นะที่ลดลง หรือที่เปลี่ยนแปลง แล้วก็หารด้วยความยาวเดิม นะ เป็นผลต่าง คนเคยสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยโดนทุบหัว นะสูงเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าอย่างเงี้ย นั้นเดลต้าก็คือห้าเซน ผลต่าง อย่าทะลึ่งเอา เมตรสี่แปดมาใช้เดียวเจ๊งเลยนะต้องหาความต่างให้เจอ ตรงนี้ครับความต่างให้เจอ ก็ถ้าคิดตัวเศษก่อนก็ ศูนย์จุดศูนย์สอง ที่เขียนไว้ใน free body เข้าใจไหมครับอ่าเขียนหน่วยติดไปด้วย ตัวส่วนความยาวเดิมคือ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร อ่า อันนี้คือตอบแบบที่หนึ่ง ความเครียดตอบแบบที่หนึ่งคือตอบแบบไม่ตัดหน่วย นะครับตอบเป็นหน่วยเมตรต่อเมตร เข้าใจไหมครับคิดเลขแล้วตอบเป็นเมตรต่อเมตรนะครับอ่าถ้าคิดเลขมาจะได้ ศูนย์จุด ศูนย์หนึ่งสามสาม หน่วยจะเป็นเมตรต่อเมตร เข้าใจไหมครับ แต่ถ้าเราตัดหน่วยทิ้ง จะมีหน่วยเหลือไหมครับ ไม่มี ก็เหลือแค่ตัวเลข ศูนย์ จุดศูนย์หนึ่งสามสาม เข้าใจไหมครับ เพราะนั้นตอบได้สองแบบแบบที่หนึ่งไม่ตัดหน่วย แบบที่สองคือ ตัดหน่วยแล้ว ถ้าถามว่า เขานิยมตอบแบบไหนคนที่เคยเรียนมาตอบหน่อยนึง แบบที่สองครับแบบตัดหน่วย เข้าทางเราเลยถูกต้องไหมครับเพราะเราไม่ชอบเขียนหน่วยใช่ไหมครับเพราะเราไม่รู้จะเขียนอะไรนะกลายเป็นถูกซะงั้นในเรื่องนี้นะครับนะเพราะฉะนั้น นะถ้าเราไม่ตัดหน่วยก็คาหน่วยไว้ นะครับอ่าแต่โดยส่วนใหญ่เขาจะแบบตัดหน่วยทิ้งจนเราจำว่าความเครียดไม่มีหน่วย เพราะมันตัดกันทิ้งหมด นะครับอ่าตอนนี้ เราวงเล็บไว้ชนิดหนึ่ง ของเราเราเคลียร์กันแล้ว เราทดสอบแรงอะไรครับตอนนี้แรงอัดหรือแรงดึงครับขั้นตอนแรก แรงอัด ก็เป็นความเครียดอัด นะครับ C อ่าตรงนี้อาจจะไม่ต้องสรุปก็ได้ถ้าเป็นการทดสอบจริงๆถ้าเกิดสอบคล้ายๆแบบนี้ เราแค่เขียนตัว C ตัวนี้ห้อยไว้ผมก็เข้าใจแล้วเข้าใจไหมครับว่าเราสื่อผมว่าเป็นความเครียดอัด นะครับอ่า แล้วถ้าเอาข้อมูลจากโจทย์เนี้ย ไปหาความเค้นดึง หาได้ไหมครับ P เรารู้นะครับ คือหนึ่งร้อยอ่ะใช่ไหมครับ ส่วนตัว A เขาบอกเส้นผ่าศูนย์กลางมาไหมครับ อ่าก็เอาไปใช้ได้เข้าใจไหมครับอ่าถ้าให้หาเงี้ยทำได้ไหมทำได้ไหมถามตัวเองดู นะครับเข้าใจนะครับอ่าตอนนี้เราเน้นที่หัวข้อให้ตรงก็คือความเครียดนั่นเอง ยังไม่จบครับเราไปอ่านโจทย์ต่อ นะครับเราไปอ่านโจทย์ต่อนะครับ ไปนะครับผมจะไปทาง คอลัมน์ขวามือนะครับ ค่อยว่าด้วยเรื่องแคปรูปถ่ายรูปอีกทีนึงโดยเฉพาะฝั่งออนไลน์ ได้ความเครียดอัดเสร็จแล้วครับ เนี่ยเขาสั่งให้หาความเครียดตั้งฉากที่เกิดขึ้นทั้งสองการทดสอบอาจารย์ตอนนั้นหาไป หนึ่งหนึ่งคำตอบแล้ว หลังจากนั้นเขาบอกว่าจะทำไงต่อนะครับเขาบอกว่า ให้เอาแท่งโลหะของเราเนี่ย ไปทดสอบต่อ แต่คราวนี้เอาไปทำอะไรต่อครับไปดึงหรือไปอัดครับเอาไปดึง ตรงนี้ครับ หลังจากนั้นเนี่ยต้องหยุดคิดแป๊บหนึ่ง หลังจากนั้นคือ เหล็กของเรามันยาวเท่าไหร่ครับถ้าถึงขั้นตอนเนี้ย เออตอนเนี้ยเราเหลือ L เท่ากับ ใช่ป่ะ ถ้าใครทะลึ่งไปสตาร์ท หนึ่งจุดห้า เจ๊งเลยเนี่ยเนี่ยเขาดักควายตรงนี้แหละ นะแต่มันก็ไม่ได้ดัก หวังจะให้ตกเลยทำไมมันมัน มันนั้นตกหลุมพรางนี่ก็ไม่รู้ นะครับเพราะนั้นหลังจากนั้น เหล็กมันผ่านการอัดมาแล้วมันเหลือ หนึ่งจุดสี่แปด จริงป่ะแต่คราวนี้ไปดึงต่อ แต่ความยาวตั้งต้นเป็นหนึ่งจุดเท่าไหร่ครับสี่แปดนะครับเพราะนั้น free body ของเราต้อง หนึ่งจุดสี่แปด เข้าใจไหมครับอ่าเส้นผ่าศูนย์กลางอนุโลมคงเดิมไปนะครับเพราะไม่มีข้อมูลแสดงความเปลี่ยนแปลงมา แต่คราวนี้นะครับเราเอาไปทำอะไรครับดึงหรืออัดเอาไปดึง อ่าเอาไปดึง เราไปดึงด้วยแรงเท่าไหร่ครับคราวนี้สองร้อย อ่าสองร้อย อ่า สองร้อย เหล็กของเรานะครับเหล็กของเรา ดึงต้องเกิดการหดหรือยืดครับอ่าต้องยืดปรากฏว่าแท่งโลหะของเราเนี่ย เพิ่มขึ้นสามสิบห้ามิล อ่า สามสิบห้ามิลถ้าเราเก่งเรื่องหน่วย ไหวไหมเอ่ย ศูนย์ เออเก่งมากเป็นหน่วยเมตร ศูนย์จุดศูนย์สามห้า อ่าเพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์วาดรูปขอขอวาดแค่ฝั่งเดียวพอ จะยืดออกแบบนี้ ใช่ป่ะอ่าอ่าตรงเนี้ยอ่าจะยืดแบบนี้เขียนลูกศรหัวเดียวว่ามันยืดออก นะครับอ่าตรงเนี้ยมีค่าเดลต้า เลยไม่ต้องซับซ้อน ถูกต้องไหมครับ เพราะตรงนี้เขาบรรยายว่ามันยาวขึ้นมาอีกสามสิบห้ามิลจริงไหมครับอ่าจาก ก่อนดึงเนี่ย หนึ่งจุดสี่แปด มันยาวขึ้นมาอีกสามสิบห้ามิลก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ สามห้า ต้องหักเลขอะไรไหมครับไม่ต้องเลยจากการบรรยายของโจทย์ เพราะนั้นเราก็เพียงแค่นะครับเอาตรงนี้แหละมาแทนค่าเลย นะครับก็หาความเครียด ดึงเนื่องจากแรงดึง นะครับก็เดลต้าส่วนเนี่ย เดลต้าเราเอาเลขอะไรครับ ศูนย์จุดศูนย์สามห้า อ่า ส่วนตัว L ต้องใช้เลขเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดสี่แปด อ่ะ จะขอตอบแบบตัดหน่วยนะครับแบบที่นิยมกัน นะครับได้ ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ นะครับรู้ตั้งแต่ต้นแล้วครับตั้งแต่ตัวห้อยนี้แล้วเป็นความเครียดดึง นะครับก็คือเซน strain T นะครับประมาณนี้แหละ พวกเราไปดูความเครียดเฉือนด้วยนะครับ นะ ความเครียดเฉือนตัวแปรจะเป็นแกมมาถ้าไม่ผิดนะครับไปศึกษาเพิ่มเติมด้วย ในการทดสอบพวกเราอาจจะถามถึงความเครียดเฉือนนะครับ นะครับอย่าคิดเอาแค่ตัวอย่างนี้แล้วเข้าห้องสอบนะครับ ก็จะได้อยู่อีกเทอมแน่นอนถ้าคิดแบบนี้นะครับเพราะนั้นต้องไป หัดเยอะๆไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมเยอะๆนะครับนี่แค่พื้นฐานของความเครียดเท่านั้นนะครับฝากไว้ด้วยครับ